สวัสดีครับนี่เป็นพี่หนุ่มนะครับ นั่งหลับตรงนี้มาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สาวๆสวยๆไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ ตอนนี้สนใจแต่ว่า ง่วงนอนมาก หลับอย่างเดียวแล้วนะครับ หลับตรงนี้มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
เคยแคป
ครับอันนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าน้องอะไรนะฮะ
ทามี่ค่ะ
น้องทามี่นะครับตอนนี้ น้องทามี่อยากจะฝากรอยร้าวเอาไว้นิดนึงครับโชว์แล้วครับ มา
ค่ะ
มา ขอ ที่แก้มหนึ่งทีครับแม่ รายการจริงๆครับ พี่หนุ่มของเราครับ กับน้องแซมมี่นะครับ แม่ เดี๋ยวเราไปติดตามกันใน YouTube นะครับ ว่าพี่หนุ่มของเราที่หลับไปประมาณสามชั่วโมงนะครับตอนนี้ฟื้นแล้วนะฮะ โอเคนะครับเจอกันครับ